นางเอกคู่จิ้นฝากถึงเกรท วรินทรหลังมีข่าวเม้าท์โยงเก้า สุภัสสรา เรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสฮอตและกระแสมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มโสดทั้งหล่อทั้งรวยอย่างเกรท วรินทรตกเป็นประเด็นร้อนข่าวเมาส์โดนชาวเน็ตจับโยงกับนางเอกคนสวยเก้า สุภัสสราว่าทั้งคู่นั้นควงกันไปเที่ยวอยุธยาและก็กลายเป็นประเด็นดังเพราะหนุ่มเกรทนั้นเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าสเปคสาวที่ชอบก็คือแบบเก้า สุภัสสราแถมทั้งคู่นั้นก็เคยมีละครด้วยกันคือเรื่องเขาวานให้หนูเป็นสายลับยิ่งตกเป็นประเด็นจับจิ้นกันสนั่นเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้นางเอกสาวลูกครึ่งคนสวยแจ็คกี้ ชาเคอลีนผู้ที่เคยออกมาเปิดเผยชัดเจนว่าหนุ่มเกรทนั้นคือสเปคและก็แอบเตาะๆอยู่แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะขยับมากเกินกว่าคำว่าพี่น้อง ล่าสุดแจ็คกี้นั้นก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่าก็เห็นกระแสข่าวดังกล่าวแต่ก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรทั้งนี้แจ็คกี้นั้นก็ยังแซวตัวเองขำๆว่าออกตัวเตาะแรงก็แบบนี้แหละไม่สมหวังและก็ได้ฝากไปถึงหนุ่มเกรทว่าถ้าจะประกาศตัวมีแฟนก็อยากให้กระซิบบอกกันล่วงหน้าจะได้ซ้อมร้องเพลงคำยินดี ส่วนเรื่องหัวใจของสาวแจ็คกี้ในตอนนี้ก็คือโสดเพราะงานแน่นตลอด7วันรวดจนไม่มีเวลาคิดหรือโฟกัสเรื่องรักเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ